อ่าสำหรับวันนี้นะคะก็อยู่ที่เขตที่สองแล้วคุณแม่ขาคุณแม่รายงานตัวนิดนึงค่ะ คุณแม่
แม่แดงค่ะ
แม่แดงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นแฟนคลับของเราอีกคนหนึ่งนะคะ คนอยู่เยอะมาก แต่พอหลับตาปุ๊บเออมันอยู่คนเดียวในห้อง <laughs> คืออะไรเงียบมากนะคะอ่ะเราจะติดสติกเกอร์ให้คุณแม่ก่อนนะคะ ลืมตาค่ะน่ะสวยเลยไม่ต้องไปถึงหมอนะคะ ตอนนี้นะคะบอกไว้เลยค่ะ แม่กลัวเข้มไหมคะ
ไม่ค่ะ
นะคะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อ่อนแล้วค่ะ คุณแม่
ใช
คุณแม่อ่อกงานวันนี้หรือพรุ่งนี้คะ
ก็วันนี้อะเนาะวันนี้
<laughs> ก็นี้นะคะ
ตัว
อ่า
ที่แน่ๆวันนี้เจ๊ปุ้ยย้อมผมใหม่
อะไร ใช่แถวบ้านฉันก็เรียกว่าขาดเคยโคนแดงจะตายดำปี <laughs> บอกไว้เลยว่าการมาแต่งหน้าครั้งนี้ลืมบอกแผนที่อีปุ้ยค่ะ
ว่า
ปุ้ยแบบงงแม่ตีหนึ่งปุ้ยมันโทรมาหาหนูแล้วพอเสร็จปุ๊บหนูก็แต่งตัวอยู่หนูก็ไม่ได้สนใจไงคุณแม่ นางมาถามว่าเออตรงไหนเหรออะไรยังไงอ๋อลืมไปฉันนอนเร็วเลยไม่ได้แบบว่าตอบคอมเมนต์ปุ้ยอะไรอย่างนี้ตีหนึ่งเพิ่งมาบอกนะคะ ว่าทำงานที่ไหนนะคะ ปุ้ยก็เล็งอยู่สิที่ไหนคะ
ค่ะ
อีกนิดเดียวจะแคนงานแล้วค่ะ
มองขึ้นด้านบนนะคะ น่ะเป็นไงล่ะปุ้ยคิวทองไง เทเก่งนะคะ
ดีนะที่ MadamPam เนี่ยหาช่างผมสำรองไว้แล้ว
ใช่
เดี๋ยวก่อน
พี่คะสนใจไปทำงานกับแพมไหมคะ
เดี๋ยว
อ๋อค่ะดิวงาน <laughs> นะคะ
ต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ต่อหน้าต่อตาอ่า
คุณแม่ครับคุณแม่สังเกตไหมครับว่าเจ๊ปุ้ยเนี่ยบางคลิปเนี่ยก็แต่งหน้าสวยบางคลิปก็ไม่
ค่ะ
ใช
แต่งหน้า
่ใช่
ใช่ แล้ววันนี้สวยหรือยังคะ
ยังไม่ได้มองหน้าเลย
แม่หนูรีบ
<laughs> ไม่อยากมองหน้า
สวยสวย
อ่าสรุปคือ
งานไหนที่มีผู้ชายงานนั้นเจ๊ปุ้ยจะแต่งหน้า
อ่า
ตัดภาพไปที่ผู้ชาย
ลูกชายแม่ยังไม่แต่งงานนะ
อุ้ยแม
นั่น
่
แม่หวังทำผมฟรี
ฟรีตลอดชีพ
ฟรีตลอดชีพแม่บอกลูกชายยังไม่ได้แต่งงานนะคะปุ้ยก็บอกว่างค่ะ
อยู่นี่ไหมคะ
เวลคัมค่ะอยู่ไหมคะ
อยู่นี่ไหมคะ
เดินออกไปเมื่อกี้เนี่ย
น่า
ที่สวนกันหน้าประตูอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ผมลิขิตผมลิขิต
น่าผมลิขิตนะบันดาลนะคะ
เดี๋ยว มาทำงาน
มาทำงานอย่างไรให้มีผัวกลับบ้าน นะปุ้ยรู้ละหนึ่งนะคะ
อย่างเงี้ยโอเคนะครับแม่แม่เป็นแม่ชักแม่สื่อให้ช่างผมแต่ลูกค้าบางคนเนี่ยเอาลูกชายจะมาบอกว่าเนี่ย
อ่า
MadamPam ลูกชายแม่ยังโสดนะต่อหน้าต่อตาผมเลย
คุณแม่คะนี่ผัวหนูอยู่ตรงนี้ค่ะอ่าอุ๊ยลูกสาวสวัสดีค่ะ รู้จักพี่ด้วยเหรอคะ พี่ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรวะชื่ออะไรวะ น้องงงนะคะ
นางนางชอบ้ดูคลิปแต่งหน้
โอ
อ๋อใช่ไหมคะ
า
อันนี้คุณยายหรือคุณย่าคะลูก คุณป้า
คุณอาจะเรียกป้า
เนี่ยดูสิ แฟนคลับเรามีทุกช่วงวัยนะ ถามว่าเด็กพูดหยาบเพราะอะไร เพราะดูกูเนี่ยแหละ
โกหกนางชอบดูคลิปแต่งหน้าทำผมเนี่ย
จริงเหรอคะ คุณป้าใช่ไหมคะ คุณป้าบอกว่าเนี่ย แต่งหน้าเก่งมาก แถวนี้เตรียมตกงานกันแล้วนะคะ
ขนลุกแล้วค่ะ
คนลุกแล้วค่ะ จะไม่มีงานทำแล้วนะคะ เพราะน้องแต่งหน้าเก่งแล้วนะคะ เดี๋ยวงานต่อไปไม่ต้องจ้างหนูให้น้องเขาแต่งหน้าให้นะคะ คุณแม่ค่ะ
ก่อนนอนนางกรีดตรงกรีดไต
อ๋อเหรอ
ก่อนนอน
โอ้
น่า
เก่งจังเลย
แฟนคลับ MadamPam จริงๆ เพราะอะไรแต่งหน้านอนเหมือนฉันเลย เอาละค่ะ คุณพ่อบอกว่าคุณแม่เป็นนางงามนะคะ
ครับ
อันนี้ค่ะ น้องแอนชิลีอยู่กับเราแล้วนะคะ คุณแม่เพิ่งลงจากเครื่องใช่ไหมคะน้องแอน น้องแอนเพิ่งลงจากเครื่องใช่ไหมคะ แม่บอกใช่ พยักหน้านะคะ ไปอิสราเอลผู้ชายอิสราเอลหล่อไหมคะคุณแม่
สู้คนเมืองไทยไม่ได้
อ๋อ แม่ชอบแบบว่าแบบหล่อคมนะคะ ผิวเข้มอะไรอย่างนี้นะคะ เรากำลังแต่งหน้าให้น้องแอนชิลีอยู่นะคะ
ครับแต่วันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเกือบมาไม่ทัน
อ่า เพราะ
เพราะว่าฟิล์มติดรถที่ว่าเป็นหน้ารถเนี่ยติดหกสิบเซลล์บอกสว่างจ้า
อีปุ้ย อีปุ้ยเซลล์รถนะคะ เตรียมตัวไว้เดี๋ยวจะเอาหนังยางไปดีดนะคะ
ตกใจเลย
ตกใจอีปุ้ย อันนี้ปุ้ยช่างผม อันนั้นปุ้ยเซลล์รถนะคะ
ครับ
อ่า
หกสิบขับกลางคืนมองไม่เห็นเลย
นะคะ เพราะอะไรคะ สายตายาว <laughs> คุณวิทย์รู้ไหม
ว่า
ตอนนี้แพมแต่งหน้าจะเสร็จแล้ว
อ่าฮะ
แต่ผมยังไม่ถึงไหน นั่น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  กัดปุ้ยแล้ว
คุณแม่
อีปุ้ยรีบมือสั่นแล้วค่ะ
แม่ดูสิ
คุณแม่ดูสิ เป็นงานสายว่าใครคะ พ่อปุ้ยนะคะ ทำไม
พ่อแม่บอกว่านี่แม่มีลูกชายปุ๊บเจ๊ปุ้ยนี่ไม่มีสมาธิทำงานเลย
ไม่ อีปุ้ยตั้งใจทำงานเผื่อได้ผัวกลับบ้าน <laughs> ปุ้ยเขารีบทำงานทำไมคะ
แม่ต้องสวยที่สุ
เออ แม่ต้องสวยที่สุด
ด
หนูปุ้ยขยับแมสทางนี้ได้ไหมลูก ขอหนึ่งภาพลูก
อ่า เป็นไงล่ะ ดิวงานแล้วไหมล่ะ แน่ ได้ไปแต่งหน้าให้แม่ผัวแล้วไหมล่ะมึง <laughs> ขยับแมสให้พ่อดูหน่อยสิ เออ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  นานสว
นะ
ยนะคะ อยากเป็นสะใภ้เจ้าสัวค่ะ เออ เขารอบแล้วเว้ยเฮ้ย เอ
แหม
อ
ตอน
ดิวงานไว้ ดิวงานไว้ฮะ
ตอนทำงานอะงูเงียพอผู้ชายขอถ่ายรูปปุ๊บแหมตื่นตัว
ตาตื่นเลยค่ะ
ก็บอกแล้วไง สวยไม่กลัวไง อีนี่เร็วมาก
แต่งงานกับลูกว่านนี้เหมือนฉีกซองมาม่าเลยนะจะบอก
โอ
นั่น แน่ ยกซ้ดเหรอคะ
เอาแล้วเจ๊ปุ้ยค้วามหวังมาแล้วครับเจ๊
เอาแล ว ความหวังของหมู่บ้านนะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในช่วง tie-in สินค้านะคะ ทาถูทาถูไปเลยค่ะ เฮจโด MadamPam นะคะ หนึ่งชิ้นเท่าไหร่คะคุณแม่
อ่ะโอ้อันนี้จำไม่ได้
ถ่ายทุกคลิปแต่แม่ไม่เคยจำ
<laughs> แม่ดูไม่จบคลิป
<laughs> ได้หนึ่งชิ้นสามร้อยบาทนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าแม่บอกใช่ใช่ใช่นะคะเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องมาถมเพราะอะไรพ่อชอบดึงผมนะคะอ่าใช่ไหมคะคุณพ่อ
ใช่ใช่เลย ไม่ใช่ชอบเหนียว
อ๋อ ชอบเหนียวแล้วนึ่งนะคะอ่าคุณแม่เนี่ยนางงามนะคะ
เธอ
ฮะ
ต้องรีบถ่ายรีบคัดนะ
ทำไม
เพราะตอนนี้เนี่ย background เนี่ย เอฟ ซี เธอเนี่ย <laughs> ฉกข้าวเหนียวไม่แคร์กล้องเลย
อย่าได้แคร์ให้เขากินไปก่อนเถอะเพราะอะไรคุณแม่บอกว่าเออรีบกินให้อิ่มนะเดี๋ยวข้าวต้มที่งานไม่พอ
<laughs>
<laughs> เอาละค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาระทึกขวัญแล้วนะคะที่คุณแม่จะต้องดูกระจกนะคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมไหมครับคุณแม่กินข้าวเหนียวหน่อยไหมคะ
โอ้โหแกงสุดนะคะ
คุณแม่กินข้าวเหนียวไหมคะ
เจาะข้าวเหนียวแล้วหนึ่งนะคะ
คุณแม่แค่ข้าวเหนียวไหมคะ
เป็นไงล่ะลุงลังเหมือนผัวกูเลยเนี่ย <laughs> เขารักเขารักนะคะเป็นไงบ้างคะชอบไหมคะ
ชอบค่ะชอบ
ค่ะสวยไหมคะสวยกับต้นแบบที่คุณแม่เอามาให้ดูนะคะ
อืม รอดแล้วรอดแล้ว
เออรับในเศร้า
เอาละค่ะแล้ววันนี้ก็เสร็จสับไปเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะชอบไหมคะ
สวยค่ะ
สวยค่ะถ้าไม่สวยก็ไปล้างหน้านะคะเอาเป็นว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ